สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมมี รถหายาก หายากไหมหรอ ก็ผมว่าหายากนะ มัน <laughs> เป็นรถสปอร์ตคูเป้ยุค เก้าสิบ นะครับ ที่เห็นในคลิปนี้ อ่า หลายท่านอาจจะ ไม่เคยเห็น แต่หลายท่านก็อาจจะ อ๋อ อุ้ย มันมีด้วยนะเนี่ย <laughs> คันนี้เป็น Toyota Paseo นะครับ เป็นรถมาด้วยสีแดงนะครับ เป็นสีแดงแบบ แดงเฉดเดิมนะครับ แต่รถมีการ เก็บสีมาใหม่ทั้งคันนะครับ คือไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะ แต่ว่าเขาต้องเข้าใจอย่างหนึ่งรถมันปีเก่าอะเนาะ รถปี รถยุค เก้าสิบนะนะ ก็เก็บให้ใหม่นะครับ ก็คือ อ่า สีใหม่ ยางใหม่นะครับ ล้อแม็กทำเป็นสีขาวนะครับ คันนี้จริงๆอะผมมีสองคันนะ ที่เห็นในคลิปนี้ แต่คันนี้คันนี้ผมเคย อ่า รีวิวไปแล้ว เคยถ่ายคลิปลงขายไปแล้ว แต่คันนี้ก็มาขายคันนี้บ้าง คือ จะมีทำไมสองคัน จริงๆมีสามคันด้วยนะ มีสีดำอีกคันหนึ่ง แต่สีดำเนี่ยผมขายไปแล้ว อ่า ขายไปสองปีได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือสีแดงสองคัน สาเหตุทำไมที่ขายเหรอ คืออย่างที่เห็นครับว่ามัน ที่จอดไม่พอ จอดแล้วมัน โดนแดดอะมันสงสารน้องนะครับ โดนแดดก็จะสงสารน้องหน่อย ก็เลย นะ ลงขายเผื่อมีคนสนใจเอาไปแบ่งๆไปใช้งานเนาะ แล้วก็คันนี้ผมขายขาดทุน จริงๆอะขาดทุนทั้งสองคันนะ แต่คันนี้ขาดทุนเยอะสุด แต่ผมให้ดูสีนะ นี่สีสะท้อนแดดนะ คนดูได้เลยว่าสีสวยนะครับ สีเงา นะครับ นี่นี่ขนาดยังไม่ได้ขัดนะนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายสวยนะครับ อ่า คันนี้ นะ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวรายละเอียดการทำเนี่ย คันนี้ผมมีสตอรี่อยู่ ผมมีรูป ตั้งแต่ซื้อรถมาจนเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ ทำง่ายๆว่า เครื่องยนต์เนี่ยคือผ่าผ่าเครื่องเปิดมาเปลี่ยนประเก็นนู่นนี่นั่นครบเลยดีกว่า ยันพวกแหลกพวงไล power ยกช่วงลงช่วงล่าง คือช่วงล่างคันนี้มาลองขับได้นะ ไม่มีดังไม่มีกอกไม่มีแกก ยกใหม่หมดเลยนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งจะเปลี่ยนล่าสุดทั้งสองคันเมื่อเดือนสิบเอ็ดนะครับ เดือนที่แล้วนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ ไดชาร์จก็เปลี่ยน คือทำไปเยอะอะที่ปัดเปลี่ยนนะขนาดรถจอดนะ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยผมยังเปลี่ยนเลย ทั้งหน้าทั้งหลังนะสามอันใช้งานได้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ นะครับ จริงๆ ตัว ตัวนี้มันเป็นรถนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่รถประกอบในบ้านเรานะ เป็นรถนำเข้าเจแปนเลยนะครับ ในไทยเนี่ยน่าจะมีประมาณไม่เกินจาก เจ็ดแปดสิบ คันนะ แต่ที่ จะอย่างสภาพครบๆเดิมๆครบๆสวยอย่างเงี้ยหายากส่วนใหญ่ก็จะทรุดโทรมเก่าตามกาลเวลาไปนะครับคันนี้ผมทำไปเนี่ยเอาจริงนะ ทำไปรวมราคารถเนี่ย สองแสนกว่าเลยนะครับสองแสนกว่าเลยแหละ นะครับทำไปเยอะมากรายละเอียดที่ผมทำไปมั่งเนี่ยไปบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ลงรายละเอียดให้ดูอีกทีนึงนะแต่คร่าวๆนะประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์ว แล้วก็ ราวหัวฉีดท่อน้ำเปลี่ยนใหม่หัวเทียนใหม่น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเกียร์ มอเตอร์ที่ปัดที่ฉีดน้ำฝนเปลี่ยนใหม่ เรือนไมล์ก็เปลี่ยนใหม่นะเพราะเรือนไมล์ตอนที่ผมได้มาเนี่ยความร้อนไม่ขึ้นไอ้ความไอ้นั่นนะ เกณฑ์น้ำมันไม่ขึ้น ก็ไปหาในเซียงกงมาได้ ก็อะไรอะไรเขาก็ยังพอมีนะตัวนี้ญี่ปุ่นเขาก็ยังเล่นกันอยู่ฝั่งยุโรปเยอะ ฝั่งยุโรปเนี่ยจะใช้ชื่อว่าอะไรยูโนตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไซไซซิกโนตซิกนัทซิกโนตมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ฝาหม้อน้ำน้ำยาหม้อน้ำสายพานแอร์สายพาน power พูเล่เครื่องเปลี่ยนใหม่ลูกปืนล้อยางกันฝุ่นเปลี่ยนใหม่ นะครับมอเตอร์กระจกซ้ายขวาสวิตช์ สวิตช์ปรับกระจกก็เปลี่ยนโอ้ทำเยอะนะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยคอยสปริงหน้าหลังนะครับโช้คหน้าหลังยางกันฝุ่นยางกระแทกยางเบ้าโช้คท่อน้ำมัน power เซนเซอร์พัดลมเครื่องซีลข้อเหวี่ยงซีลเพลา นะครับยางหิ้วท่อเสียยางแท่นเครื่องตัวหลังซ่อม rack power น้ำมัน power ยางดันลบนะครับยางนี้บอกให้เลยนะว่า เพื่อนดูแล้วกันว่าแน่นๆใหม่ๆนะครับติดฟิล์มมาอีกรอบคันนะครับเป็นแบบฟิล์มแบบสี เป็นเซรามิกนะสีดำนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยระบบแอร์ก็ทำใหม่หมดนะครับเปลี่ยนวาล์ว dryer ล้างตู้แอร์นะครับโอ้ทำเยอะมากคันนี้ทำเบ็ดเสร็จเนี่ยรวมตัวรถที่ผมซื้อมาเนี่ยสองแสนสามนะครับแต่คันนี้ผมยอมตัดใจเดียว แบ่งสำหรับคนที่อยากได้รถสปอร์ตคูเป้ยุคเก้าสิบไปใช้งานกันนะครับ ผมให้ดูภายในก่อนดีกว่า กระจกเนี่ยโตโยต้านะเดิมนะทั้งหน้าทั้งหลังทั้งคันอ่ะ นี่โตโยต้าเพื่อนๆเห็นไหม ภายในคันนี้จะเรียกว่าเดิมก็เกือบได้นะคือจะเปลี่ยนก็คือแค่หนังหุ้มเบาะนะครับเพราะรถสมัยก่อนน่ะสมัยก่อนเนี่ยผมก็มีนะสปอร์ตไอ้พวกรถยุคเก้าสิบยุคแปดสิบนะก็เล่นเล่นสมัยก่อนวัยรุ่นเนาะเราก็เล่นกันมา รถต้องสีแดงภายในต้องสีครีมอะไรเป็นอะไรที่มันเป็น basic ของรถยุคนั้นนะอันนี้ก็เป็น หนังสีครีมแบบเจาะรูนะครับนี่แบบ โบราณเลยนะ <laughs> สมัยก่อนเลยนะแต่ทรงเบาะนี่เป็นทรงนี่เบาะเดิมนะครับเป็นแต่เขาทรงเขาจะเป็นแบบออกสปอร์ตแบบ bucket seat หน่อยนะครับมีปีกด้านข้างนะครับ เบาะนั่งนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ ข้างหลังก็ฟองน้ำแน่นๆหมดเลยนะครับเพราะว่าทำใหม่หมดนะ นี่ของหลังคานะ พรมภายในนะผมบอกให้เลยนะว่าสะอาดมากเพราะคันนี้ผมผมฟอกเองกับมือ เนี่ย ดูผมแล้วกัน ยังใหม่อ่ะ นะครับ นี่ อยู่ มีใบ ภาษีไม่ขาดนะ เพราะว่าภาษีผมเพิ่งต่อไป ภาษีพรบอะไรพวกเนี้ย วิทยุเป็นแบบดินเดียวนะของ Pioneer ซี ดี นะครับ แอร์หนาว เพราะคันนี้แอร์ทำใหม่หมด เกียร์ออโต้นะ ขับง่าย มี overdrive นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันบ้างแล้วกัน นี่ พวกกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับ กระจกมองข้างปรับได้อะไรได้หมดเลย นี่ปิดประตูเสียงแน่นๆ นี่ ไปดูด้านคนขับกันบ้างว่าเรียบร้อยไหมนี่นะครับ แผงข้างสวยๆนะครับ นี่เสียงติ๊ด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 ถ้าเราไม่ดึงกุญแจออกมันจะดังแบบนี้ <laughs> อันนี้มีตัวปรับไฟหรี่นะครับ ของเรือนไม้ นะครับ อยู่ครบนะครับคันนี้ไม่ต้องห่วงที่วางแก้ว นี่ แล้วก็ ช่องเขี่ยบุหรี่ นะครับ ตัวไล่ฟงไล่ฝ้า เกียร์เกอร์สวยงาม overdrive อันนี้ใส่ตัวครอบตัวครอบไปเฉยนะ เป็นของแต่งหน่อย นะครับ อันนี้ก็มีที่วางของอีกตรงนี้อีกนะ ที่ใส่แก้วน้ำใส่เยติได้อยู่นะ ตัวนี้ลองดูละ แล้วก็อันนี้พรมใต้ท้อง นี่ใหม่ๆอ่ะ แล้วก็นี่เปิดท้าย นะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้ดูด้วย อันนี้กระจกไฟฟ้าปรับได้หมดนะครับ ใช้งานได้หมดปกติเลยนะครับ ไฟฟ้าทุกอย่าง เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับ นี่ คือแต่พวงมาลัยใส่ซิ่งซิ่งเลยนะ พวงมาลัยแบบ ขนาดเล็กเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู นี่กัน ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ โอ้มีมือเดียวจะเปิดได้ไหม ไอ้ฝากระโปรงรถสมัยก่อนเนี่ยหนักมากรู้หนักอะไร เครื่อง ห้า อี เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้เนี่ยอยู่ในพวกโคโรนานะ โคโรล่า โคโรล่า เออพวกสามห่วงนะ ก็ service ง่าย ช่างเหนื่อยก็ทำได้ครับ มันไม่ได้มีระบบอะไรซับซ้อนมากเท่าไหร่ นะครับ แบตเตอรี่นี่เปลี่ยนนี่วันเดือนสิบเดือนสิบไม่ใช่เดือนสิบเอ็ดเดือนวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบหกเจ็ดนะครับ เขียวๆอยู่ นี่ แบตใส่ลูกใหญ่ให้เลยนะ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ห้องเครื่องแห้งนะ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้ม เพราะว่ารถจอดที่บ้านผมนี่ คันไหนซึมมีซึมมีเยิ้มนี่ผมไม่โอเค นะครับ นะปิดฝากระโปรง จะมีอาจจะต้องไปเก็บเพิ่มคันนี้นะ จะมีไฟหน้า ด้วยความที่ว่า ไอ้ แลกเกอร์ที่มันเคลือบไฟหน้าเนี่ยมันเริ่มหลุดแล้ว แต่ว่าทำให้มันใหม่ได้นะ อันนี้มันออกเหลืองใช่ไหม สามารถที่จะลอกแลกเกอร์ออก ขัดใหม่เคลือบใหม่ มันก็จะใสเหมือนเดิมนะ มีแค่ไฟหน้า เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกัน ผมชอบช่วงตูดนะ ช่วงตูดมันสวยดี ที่ปัดน้ำฝนหลังก็ใช้งานได้นะครับ นี่ ให้ดูกว้างๆนะ เก็บของได้ใช้ได้อยู่ เบาะหลังเนี่ยพับได้ด้วยนะ พับเพื่อเพื่อเพิ่มเพิ่มเนื้อที่สัมภาระนะครับ อันนี้มันจะเป็นทะลุเดียวเดียวกับห้องโดยสารนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะ ยางอะไหล่อยู่ครบ นี่สมัยก่อนมันต้องแบบนี้นะ แล้วก็มีตัวปิดอันนี้ไว้ล็อกยางอะไหล่ ยางอะไหล่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ท้ายเดิมนะครับ รถไม่มี จิ้มมาแน่นอนนะครับ ท้ายเดิมหมดเลย พรมในนี้ก็ยัง ครบนะครับ ยังถือว่าครบนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ โอเค มาดูรอบคันอีกคันหนึ่งแล้วกัน ทะเบียนก็เลขนี้นะครับ คือผมมีสองคันนะ คันนั้นน่ะผมลงขายอยู่แสนสามเนาะ จริงๆมันถูกมากนะ เพราะว่าคันนั้น แต่คันนั้นภายในจะเป็นสี สี สีดำ เป็นเบาะผ้าเดิมสีดำ คันนี้เป็นเบาะหนังสีครีม แต่ว่าทั้งสองคันนี้ปีเดียวกัน สีภายนอกเหมือนกัน ล้อแม็กก็ใส่ล้อแม็กมาเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะสีล้อแม็กเป็นสีดำกับสีขาว ภายในเป็นสีขาวกับสีครีมกับสีดำนั่นเองนะครับ บอดี้สวย รถไม่มีชนนะครับ พวกตะเข็บอะไรพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตะเข็บเดิมหมด คันนี้ผมขายอาจจะแพงกว่าคันนั้นสักหน่อยนึงนะ แต่คันนี้ทำไปเยอะจริงๆนะครับ ผมเดี๋ยวผมลง อ่าเว็บลิงก์ให้ที่ผมทำอยู่ใน Facebook จะมีอัลบั้มที่ผมสร้างขึ้นมาตอนที่รายละเอียดที่ทำคันนี้นะครับ คันนี้หนึ่งขายราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ผมซื้อมารวมทำรถไป สองแสน กว่านะ ผมขายแสนสี่นี่คือขาดทุนไปเท่าหนึ่งเท่าตัวนะ เหมือนกัน คันนั้นแสนสามคันนี้แสนสี่ สนใจมาดูมาลองมาลองขับในหมู่บ้านอะไรเงี้ยได้นะครับ ชอบค่อยซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไปสบายๆกันเองนะครับ สนใจติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 อันนี้ผมใส่ไฟเลี้ยวแต่งนะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวมันจะวิ่งแวบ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 อันนี้ก็ซื้อมาใส่ของเดิมก็ยังอยู่ สีก็ยังโอเคนะ ผมว่าถือว่าสีก็ยังใช้ได้ แล้วก็ไม่ได้กิฟอะไรมาก แต่ว่าก็คือ ไม่มีรอยนะครับแต่ อ่ะคันนี้เหมือนกัน คันนี้อาจจะเลอะฝุ่นหน่อยเพราะ จอดมาหลายอาทิตย์แล้ว คือพยายามจะสลับขับนะ พยายามจะเอาคันนี้ไปขับบ้าง เอาคันนั้นไปขับบ้าง เพื่อที่ว่ารถมันจะได้ยางมันจะได้หมุน ยางจะได้ไม่เสีย เครื่องยนต์จะได้มีน้ำมัน ระบบความร้อน น้ำจะได้มีการหมุนเวียนนะครับ มันรถมันจะได้ไม่มีปัญหาอุบัติเหตุแต่ผมรับประกันให้นะ คันนี้ผมก็ขี่ไปทำงาน เข้าเมืองออกมาไปกลับเนี่ยก็ สี่สิบ กว่ากิโลนะครับ สบายๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ความร้อนปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างก็ใช้งานได้ โอเค ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ